กลับบ้านช่วงหยุดยาวก็ต้องทำเวียกช่วยพ่อกับแม่ก่อนนะ กลางเมษาปีนี้ในช่วงสงกรานต์คือแดดร้อนแรงมากเลยค่ะ จะทำเวียกงานที่ทุ่งก็คือจะต้องทำช่วงเช้าๆจนถึงช่วงสายก็พอค่ะ นอกจากกลัวปลาที่จะตายน้ำร้อนน้ำตื้นแล้ว แดดขนาดนี้ก็คือเผาคนให้ตายได้เหมือนกันนะคะ ที่บ้านกิ่งที่ต่างจังหวัดก็จะมีบ่อปลานิลใหญ่อยู่สองบ่อค่ะเนื่องด้วยปีนี้อากาศร้อนมาก ทั้งลมทั้งแห้งแล้ง แล้วก็ฝนแทบจะไม่ตกลงมาเลยค่ะ น้ำบ่อปลาฝั่งหนึ่งก็คือเพียงหน้าแข้งเองนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายปลาจากบ่อนี้ไปไว้ฝั่งบ่อทางทิศตะวันออกค่ะถ้ามองเผินๆก็เหมือนเราสูบน้ำออกจากบ่อเพื่อที่จะจับปลาขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อนะคะ แต่นี่มันเป็นสภาพน้ำที่ลดเองตามธรรมชาติเลย เห็นไหมคะน้ำจะมีความตื้นมากเลยค่ะ ช่วงกลางวันนี่คือน้ำจะมีความร้อนมากเลย ดีที่ปลานิลทั้งหลายยังไม่ตุยไปนะคะ หลักๆก็คือช่วยกันลากตาข่ายอยู่สี่คนค่ะ ส่วนตัวขิงก็จะถือเข่งปลาวนไปดักรอตามที่ทางที่จะลากตาข่ายไปนะคะ แล้วก็คือจะต้องลากไปให้มันได้เบาบางที่สุดค่ะ การย้ายปลาแบบนี้เพื่อที่จะไปเลี้ยงต่อคือจะทำช่วงเช้าๆช่วงที่น้ำยังไม่เย็นนะคะ ถ้าตักช่วงที่น้ำร้อนๆอยู่ ก็จะอารมณ์เหมือนน้ำร้อนแล้วไปน็อกน้ำเย็นค่ะ ช่วงกลางวันปลาก็จะตุยขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาตุยเต็มเลยค่ะ แล้วยิ่งแดดที่แผดเผาแบบนี้บ้านกิ่งจะไม่นิยมทำงานตากแดดนะคะเพราะไม่ใช่พืชหรือสัตว์ที่เราดูแลแล้วจะตุยนะคะ เป็นคนที่ทำเองก็จะตุยไปด้วยเช่นกัน การทำเกษตรไม่ใช่ว่าไม่หนักแต่เราก็ต้องผ่อนหนักให้มันเป็นเบาด้วย ที่มันหนักหรือมันลำบากเราเกินไป เราก็ต้องปรับและก็หาวิธีนะคะ อาหารเช้าวันนี้กิ่งก็จะแบ่งปลานิลที่จะไปปล่อยขึ้นมาไว้ด้วยค่ะ เก็บไว้เพื่อที่จะไปทำอาหารเช้าค่ะ อย่างน้อยๆเวลาที่นึกเมนูอะไรไม่ออกยังพอมีวัตถุดิบให้เราได้มาจับกินที่สวนค่ะ การเลี้ยงปลานิลเองก็เป็นรายได้เสริมหนึ่งของพ่อเหมือนกันนะคะ นอกจากการทำนาในช่วงนาปีแล้ว แต่เนื่องด้วยการเลี้ยงแบบจริงจังแล้วก็ต้องมีการซื้อหัวอาหารปลาเช่นกัน บวกกับการลากปลาที่หนักในแต่ละปีแต่ละครั้งตอนนี้พ่อกับแม่ก็อยู่กันแค่สองคน จะเป็นการทำยากและทำหนักเกินไปค่ะ จะพิจารณาในการที่จะไม่เลี้ยงปลานิลต่อค่ะ ก็คือจะแค่เลี้ยงปล่อยไว้แค่พอกินก็พอนะคะ จากที่ย้ายปลาจับปลาบางส่วนไปแล้วอากาศก็เริ่มร้อนเราก็จะเลิกจับนะคะ กิ่งกับหลานน้อยก็จะมาหาวัตถุดิบที่มีในสวนต่อค่ะ ที่จริงพื้นที่รอบบ่อปลาก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ แต่ถามว่าอาจจะยังไม่ได้ปลูกอะไรไว้เต็มที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นไม้ยืนต้นที่ดูแลง่ายๆ เพราะถ้าปลูกอะไรที่มันต้องดูแลตลอด พ่อกับแม่ก็ดูแลไม่ทันไม่ทั่วถึงด้วยนะคะ เดินมาจนถึงมุมนี้ก็คือมีหน่อไม้อยู่หน่อนึงนะคะ ก็จะมาสับเพื่อไปต้มม้ำไว้ ต้มเพื่อคลายความขมออกก่อน แล้วค่อยเอาไปแกงกินตอนเย็นค่ะ คือที่บ้านจะปลูกอะไรที่มันดูแลง่ายๆ ปลูกแล้วไปตุยหรือน้องไม่โตก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะปลูกไว้เท่าที่ดูแลไหว จากที่ทำนาปีเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีไปปลูกผักปลูกมะเขือเทศหรือมะเขือไว้ ก็จะเก็บมะเขือเทศไว้ไปตำส้มตำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเหี่ยวเฉาแล้ว ก็คือปล่อยไม่ค่อยดูแลแล้วนะคะ หลังช่วงสงกรานต์ไปก็จะไถนาแล้วเตรียมหว่านข้าวแล้วค่ะ ปัจจัยหลักๆของที่บ้านเวลาทำการเกษตรหรืออะไรก็ตาม ปัญหาหลักๆของเราก็คือเรื่องน้ำเลยนะคะ ต่อให้มีคลองน้ำวิ่งผ่าน แต่เวลาหน้าแล้งเขาก็แล้งจริงๆจนน้ำในคลองไม่มีสักหยดเลยค่ะ พื้นที่ของกิ่งอยู่ในเขตทุ่งกุลานะคะ พื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิได้หอมและนุ่มมากเลยค่ะ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่เจาะน้ำบาดาล เจาะแล้วมันไม่มีน้ำหรอ ว่าเจาะน้ำนะเจาะได้ไหมเจาะได้ค่ะ เจาะไปแล้วจะเจอส่วนใหญ่จากหลักจะเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มเลยนะคะ เห็นไหมคะพ่อเขาก็จะปลูกไปใกล้ตรงที่รดน้ำง่าย นี่ก็จะเป็นใต้ต้นกระท้อนและมีตุ่มน้ำอยู่ใกล้ค่ะ